เด็กหลงทาง เด็กหลงทางเต็มเลย
เหมือนแบบ อะไรอะคุยอะไรกันเมื่อกี้
จะบินแล้วจ้า จะบินแล้วจ้า
จะบินแล้วนะ
จะบินแล้วนะ
开这个摩托开上也厉害哟。
到几
哎，这个到几啊？那么开到个摩托车那么大。
แสงไม่มีเลย
มืดมาก
อาหารมื้อแรกนะคะ
อาหารมื้อแรก
อาหารมื้อแรก
แรก
เห็นเลย ไม่เห็นข้าง เลย พระอาทิตย์ไปไหนแล้ว
类、奶类或其他动植物制品入境。如您已带上飞机，请您在。
ไม่ไหวแล้ว
มันก็ต้องดูกระเป๋าก่อนไม่ใช่เหรอ อันนี้ปะ
คอนเทนต์ละหนึ่งลงมาปุ๊บกระเป๋าหายจ้า กลายเป็นของใครก็ไม่รู้ หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย
เหมือนพิมพ์อะไรสักอย่าง
มึนๆแบบว่าลงมาจากเครื่องแล้วเพิ่งลงอ่ะ
แล้ว
如果你们去一个地方，你们可以去学校换，我跟他确认一下。
แต่เราก็ลองไปเช็คตามเพื่อนไหมเผื่อแบบเขารออยู่ข้างหน้าแล้วเขาเข้ามาไม่ได้อะ
ชีวิตติดคอนเทนต์เวอร์
อืม
你们是哪个校区啊？
ไม่คิดอะไม่คิดว่าจะ
แจ็คพอตแตก
政大有好几个校区。
รับลมหนาว3 องศาจ้า หนาวเวอร์ ถึงห้องแล้วนะคะ แล้วก็ต้องรอกระเป๋าที่มีคนหยิบผิดไปเอากลับมาคืนเนาะ ก็เจ้าตัวเขารู้เรื่องแล้วนะคะ ว่าหยิบกระเป๋าผิดไป <laughs> ข้างนอกวิวก็คือสวยมากๆเลย เดี๋ยวฮานะจะทำแบบ room tour ให้อีกทีนึงนะ ตอนนี้ก็ขอตัวไปเก็บกระเป๋าก่อน แล้วก็จะออกไปทำธุระต่อนะคะ เย้ สนามบินส่งกระเป๋ากลับคืนมาแล้ว เย้ เอ้ย สู้ชีวิต
ไปเลยค่ะ ไปนั่งบนหมอน
ยมไม่ไหว
前方红绿灯路口直行。150米处有限速40拍照，当前车速41。
กลับมาถึงที่หอแล้วนะคะ คือตั้งแต่แบบว่า บินตอนตี 3เมื่อคืน แล้วก็มาถึงที่หางโจวตอนประมาณแบบ 8-9 โมงเช้า และหลังจากนั้นก็คือไม่ได้นอนเลยนะคะ แล้วบนเครื่องก็แทบจะไม่ได้นอนเหมือนกัน <laughs> คือแทบจะไม่ได้นอนไม่ได้พักผ่อนเลย พอลงจากเครื่องก็คือแจ็คพอตแตกเลย คือฮานะแบบงงมากๆเลยว่ากระเป๋าของฮานะมันเป็นเหมือนกับคนคนหนึ่งที่แบบบิน flight เดียวกัน เป็นแบบสียี่ห้อกระเป๋าเดียวกันไซส์เดียวกันทุกอย่างเลย แต่ว่ากระเป๋าของคนคนนั้นน่ะเขามีป้าย tag ชื่อของเขา แล้วเขาก็ผูกโบตรงกระเป๋าตัวเองให้แบบว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าเอออันนี้คือกระเป๋าฉัน แต่คืองงมากว่าทำไมถึงหยิบกระเป๋าของฮานะไปที่แบบไม่ได้มี tag ของเขา ไม่ได้มีป้ายชื่อของเขา ก็คือแบบงงว่าแบบเอ้าแล้วจะติด tag ทำไมในเมื่อตัวเองแบบหยิบกระเป๋าไปแล้วก็ไม่ดูอยู่ดี ก็คือแบบ <sighs> คือแอบหงุดหงิดนิดนึงนะคะ แต่ก็แบบเออนั่นแหละ แล้วก็ให้พี่ที่เจ้าหน้าที่ที่สนามบินเขาช่วยนะคะ ว่าแบบเออกระเป๋าเราอยู่ไหนติดต่อกระเป๋าเราอะไรเงี้ย ก็คือ ได้เร็วมากๆเลย <laughs> คือแบบว่าเราหากระเป๋าไม่เจอเมื่อเช้า ตอนเย็นคือเขาเอากระเป๋าเรากลับมาให้แล้วนะคะ ก็คือเอามาให้จากสนามบินมาให้ที่มหาลัยเลย ก็คือไวมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ คือจริงๆอ่ะป๊าป๊าก็แบบเตือนฮานะแล้วว่าเออเนี่ยระวังกระเป๋าจะหาย หรือว่าแบบเออมีอุบัติเหตุอะไรต่างๆอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ฮานะก็แบบเออมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกอะไรเงี้ย ก็คือแบบว่าปล่อยเบลออะไรเงี้ย <laughs> คือฮานะก็ไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้น ก็เลยแบบว่าไม่ได้สนใจที่ป๊าป๊าเขาแบบเตือน แต่ก็คือแบบแจ็คพอตแตกมันลงที่เรา <laughs> ก็นั่นแหละถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะ วันนี้ก็คือโซมากๆเลย แล้วก็คือทำเรื่องแบบทั้งวัน ถึงมหาลัยแบบตั้งแต่แบบสายๆใช่ไหม หลังจากนั้นก็คือแบบทำเรื่องเอกสารมาทั้งวันเลย จนตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 1 ทุ่มนะคะ เพิ่งจะได้กลับมาที่หอเอง <laughs> เหนื่อยมากๆเลย แต่ก็ขอบคุณพี่เอเจนซี่ด้วยที่แบบว่าพยายามช่วยเหลือทุกช่องทาง แล้วก็พาทำเรื่องเอกสารทั้งหมดเลยนะคะ ก็เป็นข้อดีในการที่เราเลือกเอเจนซี่มาเนาะ นั่นแหละ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากดูคลิปอะไรที่เกี่ยวกับประเทศจีนหรือว่ารีวิวการใช้ชีวิตที่ประเทศจีน มหาลัย หรือว่าหอพักอะไรพวกนี้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะ เดี๋ยวฮานะจะมาทำคลิปให้แน่นอน นี่ก็เป็น chapter ใหม่ในชีวิตของฮานะ <laughs> ก็เป็นการมาใช้ชีวิตคนเดียวที่ประเทศจีนนะคะ เป็นครั้งแรกเหมือนกัน <laughs> ฮานะจริงๆฮานะเคยมาจีนแล้วครั้งหนึ่งแบบเมื่อนานมาแล้วจนฮานะแบบจำไม่ได้แล้วว่าฮานะมาเมื่อไหร่ แต่ก็นั่นแหละ ถือว่าครั้งนี้เป็นการใช้ชีวิตแบบคนเดียวจริงๆ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย